สบายดีฉายเดี่ยว มื้อนี้ฉายเดี่ยวพาทุกคนมาอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาผู้ใหม่ได้แก่
สวัสดี ชื่อแอนนี่
ตอนนี้สถานะเป็นยังไง บอกเว้าสู่ไปเพื่อ FC เขาถามมา
สิให้โสดหรือบ่โสดล่ะ
มันขึ้นอยู่นำคนถาม ก่อนที่ไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สบายดีฉายเดี่ยวเนาะ เดี๋ยวเฮาไปลุยกันเลยว่าการเข้าเป้าของแอนนี่นี่สิม่วนปานใด เป็นเทื่อตำอิดเลยแม่นบ่
แม่น เทื่อทำอิด
เทื่อทำอิดเด้อ ถ้าเบิ่ง บ่ข่อยกับเจ้าล่ะ ได้ฟ้งกันแท้ พร้อมบ่
พร้อม พร้อม
โอเค นบกันก่อน ขอโทษขออภัยกันก่อน โดย เอาเตะ ปั๊บ โอ้ เตะหนักเว้ย น้ำหนักเท่าใดเนี่ย
55
55 อายุเท่าใด
26
26 แล้วเด้ หนึ่ง สอง ปั๊ม ปั๊ม เตะ ปั๊บ โอ้ ผู้ใดได้เป็นผู้บ่าวเด้อ ระวังเด้อ แข้งเราเด้อ หนักเนี่ย เบิ้ล ปั๊บ ปั๊บ ถีบ โอ้โห คือถีบแฮงเนี่ยล่ะ ใส่บอกเป็นหมู่กัน ปั๊บ โอ้ย โอ้ย เบิ้ล ปั๊บ ปั๊บ โอ้ย ลองเข่าเบิ่งดู แทง เฮ้ย โอ้ย ฟันมา โอ้ย แทง ตี โอ้ย โอ้ย เขาแหลมเว้ย เขาแหลมเนี่ย เตะ มับ เอ้ย เบิ้ลมา ปั๊บ ปั๊บ เอ้ย ถีบ มา ตั้งหลักดี ถีบ เอาคักๆ เตะ ปั๊บ นี่ เบิ้ล มับ มับ เด้ เดิน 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 แทง แทง ตี โอ้ย ฟัน ตี ฟัน ตี ฟัน ตี ทัก ตี เอ้ย แทง ตี อย่าไปตกใจ อย่าไปตกใจเด็ดขาด เตะมา ปั๊บ เด้ เบิ้ลเร็ว ปั๊บ ปั๊บ เออ เดิน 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 ถีบ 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 โอ้ย ถีบ ถีบ เออ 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 เตะ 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 ปั๊บ เออ เบิ้ลมา ปั๊บ ปั๊บ เออ เบิ้ลละบอ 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 แทง ตี ฟัน ตี ฟัน ตี แทง ตี เตะ ตี เตรียมตัว พร้อมบ่
พร้อมคือหยัง
10 แข้งเด้อ 10 แข้งนะ เร่งเนาะ เตรียมตัว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอาอีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่ง 10 อีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่ง อีกบาท อีกบาทหนึ่ง เอ๊บ 10 โอ้ย แฮงเลยนะ แฮงเลยนะ เอาแบบ
สะใจนะ
เอ๊บ เอ๊บ เอ้ย โอเคพัก เป็นยังไงบอกแน่บอกความรู้สึกแน่ ความรู้สึกเป็นยังไงเมื่อยบ่
บ่เมื่อยเลย
บ่เมื่อยเลย ประมาณกี่นาทีได้เนี่ยเมื่อกี้นี่ตากล้อง
บ่เมื่อยเลย 3 นาทีบ่
ฮอตบ่
3 นาทีครึ่ง
ป้า3 นาทีครึ่งเทื่อหน้าเอา10 นาทีเลยเนาะ ยกต่อไป10 นาทีเลยเนาะ
ตายคืน
ตายคืนเลยบ่ โอเคเนาะคันผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สบายดีฉายเดี่ยวเนาะอยากติดตามเพิ่นก็ไปติดตามได้ใน TikTok และก็ Instagram เนาะพอกันไหมในคลิปหน้าสำหรับนี้ต้องกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย